จัดไปครับผมนะ MU-X ปีล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง ให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสภาพรอบคันก็เงากริบสภาพยังกับจอดในโชว์รูมนะครับผมเอาง่ายๆเลยแล้วกันเนาะออกใหม่ล้านห้าครับผมใส่แม็กอีกแสนหนึ่งเป็นล้านหกแต่วันนี้เบ็ดเสร็จให้ครบๆจบๆนะครับผมก็คืออยู่ที่ล้านถ้วนแล้วกันนะครับผมเอาง่ายๆคันนี้อย่าติดเครดิตเป็นว่าพอออกได้ทุกอาชีพ บัตรใบเดียว คนค้ำไม่ใช้แบงค์สิบหนึ่งใบถือมาด้วย ขอแค่เป็นคนไทยก็ออกรถได้เลยหมื่นกลางๆครับลูกค้านะครับหมื่นกลางๆเนาะตัวนี้ อันนี้ก็คือเงื่อนไขก็คือ สิบ บาทรับรถเนาะอ่ะให้ดูสภาพก่อนแล้วกันเป็นไง สวยๆนะ ไฟตาตัวใหม่นะผม แอล อี ดี Projector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ บันไดข้างซ้ายขวาครบจบเป็นไงสุดยอดนะ เงาวับก็จะประมาณนี้จ้ะ MU-X ของเรามีทุกทุกโฉมนะ ถ้าคันนี้อุ้ยล้านหนึ่งไอ้นั่นไปอ่ะสี่แสนห้าแสนมีหมดนะครับผมว่าแต่อยากได้แบบไหนขอแค่บอกกันเข้ามานะครับผม MU-X ผมมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สี่แสนยันล้านหนึ่งเอาง่ายๆเลย สวยทุกคันนะผมแบบคันนี้หกแสนกว่าบาทนะ แต่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel ข้างๆนี้ก็มีเหมือนกัน มีครบทุกสีย้ำนะครับผมนะ ก็เหมือนเดิม แอดบ้านเขียว เก้าเก้า เอ็น วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ